แจกสูตรชาเขียวนมสดเย็นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์มีส่วนผสมและทำยังไงมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมเกล็ดชาเขียวแท้มานะครับ เกล็ดชาเขียวนี้ใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราตักเกล็ดชาเขียวลงใส่ก้านชงกาแฟนะครับ เกล็ดชาเขียวนี้เราใส่ไป สิบสี่ กรัมนะครับ หลังจากนั้นเรามากรองหรือว่าสกัดเอาน้ำชาแบบเข้มข้นนะครับ สกัดจากเครื่องชงกาแฟนะครับ น้ำชาเขียวนี้เราสกัดหรือว่ากรองออกมาสองออนซ์นะครับ สกัดแบบเข้มข้นนะครับ หลังจากได้น้ำชามาเสร็จเรียบร้อยเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ ก่อนอื่นเราใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงนี้เราใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำชาของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงนมอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำชาของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หรือว่าให้ครีมเทียมน้ำตาลของเราละลายนะครับ วันนี้เราใช้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์สูตรเข้มข้นนะครับ กับเมนูชาเขียวนมสดเย็นนะครับ หลังจากนั้นก็มาปรุงเพิ่มด้วยนมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป สามสิบ มิลลิลิตร นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำชาของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป สามสิบ มิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำชาของเราเลยนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยปริมาณสุทธิก็จะอยู่ที่ หก ออนซ์นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ อันนี้คือเมนูชาเขียวนมสดเย็นสูตรเข้มข้น สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับทุกคน สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับทำง่ายๆนะครับ สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ ดูคลิปจบนี้สามารถทำตามได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตักน้ำแข็งนะครับ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เลยนะครับ แล้วก็มาเทน้ำชาของเรานะครับ ก่อนเทเรากรองก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เศษของชาหรือว่าเกล็ดของชาลงไปในแก้วนะครับ เทลงไปเลยนะครับ อืม เห็นไหมครับ เข้มข้นสีสวยหอมเข้มข้นมากๆ หอมน่ากินมากๆ หอมชาเขียวมากๆเลยครับ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมา top วิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน สีสวยเข้มข้นหอมน่ากินมากๆเลยครับทุกคน กดลงไปเลยนะครับวิปปิ้งครีม อืม ละมุนมากๆเลยครับ หอมๆเลยครับวิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยครับ แก้วนี้ สีสวยเข้มข้นน่ากินมากๆเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาราดนะครับ ราดด้วยน้ำชาที่เหลือก้นแก้วนะครับ ราดข้างบนอีกทีหนึ่งให้ฉ่ำๆนะครับ อืม ละมุนหยดย้อยมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูชาเขียวนมสดเย็นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ สีสวยเข้มข้นหอมน่ากินมากๆเลยครับ